สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาสุ่ม ไอ ดี ของเราที่เราสร้างเองกัน มาเริ่มเลย อย่างเร่งด่วน ไอ ดี แรกมันมีแค่เดียว ก็คือ ไอ ดี นี้ไง มันเป็น ไอ ดี ของเราที่เราสร้างมาเองนะ สร้างน้อยเดียว ตรงนี้แล้วก็มันมีแล้ว จุดเด่นก็คือตรงนี้เลย มาสองซอยหนึ่งถึงซอยเจ็ดอ่ะ ก็คือมันจะเขียนป้ายอ่ะ อ่ะ ซอยเจ็ดใช่ปะ อันนั้นซอยอะไรอ่ะ ซอยห้า โอเคนะ ได้สองซอยแล้ว อ่ะ สามซอย สี่ซอย ซอยที่ห้าน่าจะแถวๆนู้นแหละก็คือง่ายๆซอยสุดท้ายอะ มันอยู่ตรงไหนนะ เราลืมแล้วอะ แต่ไม่เป็นไรหรอก มันมีเขียนสองด้านนะทุกคน ให้ดูดิ ซอยนี้น่าจะไม่มีนะไป ซอยต่อไป เอ้ย อันต่อไป บ้านสวยนะ นี่ของเราเราเคยรีวิวแล้วก็ทำละครสั้นไปด้วย นี่เลย เนี่ยเยอะเลย ฮะ เดี๋ยวไปดูชั้นสองด้วย อันนี้ด้วยนะทุกคน อุ๊ย อันนี้เราสร้างแบบว่าเหมือนซื้อมาแบบสวยๆ เนี่ย คืนนี้เราสร้างมาเองนะ แต่พื้นข้างล่างเราไม่สร้าง นี่นี่นี่แค่นี้นะ ในห้องน้ำอะไรไม่มีเลย นี่ สวยไหม นี่มีอันนี้ด้วย ห้องนี้เราไม่สร้างอะไรเลยนะ เนี่ย ห้องครัวเราก็สร้างนิดหน่อย มีส้ม มีอันนี้ มีเตาเวฟ มีอันนู้นด้วย ฮะ ไป ไปดูชั้นบนกัน ชั้นบนคืออลังการมากทุกคน นี่ โห โดยเฉพาะจุดนี้ ดูกระจกดิ ว้าว นู่นมีตรงนี้ด้วย โอเค ไอดีต่อไป มันเยอะทุกคน โคตรเยอะ ร้านอาหารตามสั่ง ไม่อยากไปเลยอะ คืออยากไปนะ แต่ว่าไม่อยากบิน <laughs> อยากให้วาร์ปเลยนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่ มานะต่อไป วี เอ็น แอล กูสาวซันโตที่โฟนะ ก็คือมันเป็นเกี่ยวกับวอลเลย์ ก็คือสร้างอะไรประมาณนี้เลย ข้างบนก็คือแบบไว้เชียร์เนาะ เนี่ย วี เอ็น แอล ใครเคยดูมั่งตบลั่นจอที่ เจ็ด เอส ดี นะ อันนี้จะเป็นนั่งของตัวแบบเช็ดพื้นไงแบบ เขาจะเอาคนสองคนอะมานั่งแล้วก็เอาไปเช็ดพื้น อันนี้ที่นั่งของกรรมการเนี่ย อันนี้ที่นั่งของโค้ช โค้ชก็คือโค้ชสอนนักกีฬาล่ะ เออ อันนี้ไม่ใช่อะไรเลยก็ที่นั่งเชียร์ ถ้าเกิดไม่พอก็อยู่ข้างบนได้ อ่ะดูตรงนี้ก็ได้ รูปนี้ถ้ายังไม่จำเป็นยังไม่ต้องเปิด อืม มา ไอ ดี ต่อไปอย่างเร่งด่วน อันนี้เป็นบ้านของพี่เจ้า ใครเป็น เอฟ ซี พี่เจ้ากับชิคกี้พายมั่ง อืม นี่ เราสร้างบ้านพี่เจ้าไม่ค่อยเหมือนนะ แต่ก็เหมือนอยู่ นี่โต๊ะกินข้าว มีโรงศพด้วย ห้องนี้ไม่มีอะไรเนาะ ห้องนี้เราก็สร้างมาน้อยเดียว แล้วก็ห้องนี้ เออ ห้องครัวมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน อ่ะ ดูข้างบนหน่อย นี่ข้างบนก็ประมาณนี้เลย บรรยากาศ แล้วก็มันก็มีห้องด้วยเนี่ย เนี่ยห้องอะไรไม่รู้ นี่ มา ไอ ดี ต่อไป โห คือมันเหมือนติดต่อกันเลยอะทุกคน นี่ ไอ ดี ที่แปด ก็คือแค่นี้เลย เนี่ย นั่งทำงานที่โรงเรียน สิบถนนสวยน่าจะเคยรีวิวไปแล้วนะ ก็คือได้ประมาณนี้เลย นี่ แล้วก็มีข้างบนด้วยนะ ข้างบนเป็นหัวใจ แล้วก็ตรงนี้นิดหน่อยปะ ไอดีต่อไป ปะปะปะ ไอดีต่อไป นี่ ตลาดคนเดินก็อยู่ใกล้ๆกันเลย นี่ โอ้ สวยจังเลย เนี่ยเห็นปะ เราน่าจะมี ไอ ดี ให้เรานะ นี่ร้านอาหารตามสั่งมีพร้อม ร้านขายเนื้อหมู ร้านซูชิอะไร ยังไม่เปิด ร้านเจ๊นวลอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ ไก่ย่างห้าดาว แล้วก็ทำละครสั้นเลยนะ เรามี ไอ ดี ให้ สงกรานต์ก็คือ ถังน้ำนิดเดียวไม่มีอะไรเลย โอเคนะ ไอ ดี ต่อไป ฮะ ดูเนาะ ไอ ดี ที่สิบห้าวันลอยกระทง ป้าไปดูกัน วันลอยกระทง แกนี่สร้างมาเองนะ เนี่ยกระทงนะ นี่จุดเริ่มงาน อันนี้ขออนุญาตรีบๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว อยู่เล้าหมูอยู่ แล้วก็นั่งอยู่ในรถไง อืม แค่เลยนะทุกคน ประมาณสิบหก บ่อเล่นน้ำ ก็ทำละครสั้นไปแล้วนะ เนี่ย ค่าเล่นน้ำ สี่สิบห้าบาท น้ำก็ทะลุได้ แค่นี้เอง สิบแปดบ้านสีม่วงก็อยู่ใกล้กันมาก ก็อยู่ข้างบนไง เนี่ย แค่เนี้ย ไม่มีอะไรเลย เนี่ยทุกคนดูดิ เก้ายี่สิบ ร้านอาหาร ซูเปอร์มาร์เก็ต นี่มีถังขยะ มี รถเข็นนะ ร้านซูชิ ร้านอาหารจานโปรด อาหารจานโปรด โอเค ก็คืออยู่ในบ้านเราเลยนะ นี่ อาหารจานโปรด อันนี้เราก็สร้างมาเองนะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็ โอ้ยโอ้ยโอ้ยค้างค้างค้าง นี่นะทุกคน ก็มีแค่นี้เลย แล้วก็มีส้มเพิ่มเข้ามาอีก เรามาดูไอดีต่อไปกัน ยี่สิบสองก็ สวนน้ำ สวนตัว ใครจะมาเล่นก็ได้ ร้านนี้เราก็เคยรีวิวไปแล้วนะ กับคลิปที่แล้วนี่ ก็หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยดูช่องเราก็ มาดูได้นะ ชื่อปอน ช่องชื่อว่า PoNd Channel ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ นี่ อ๋อ ก็เป็นทางลงนะ แล้วก็มีที่อาบน้ำด้วย ตู้เสื้อผ้าก็เปิดได้ ก็อันนี้ก็อัตโนมัตินะ นี่ เปิดปิดได้ อ่ะ ดีต่อไป ไอ ดี เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้ว ขอรีวิวแป๊บเดียวได้ไหมทุกคน อ่ะ บ้านนี้นะ โอ้โห เคยรีวิวไปแล้ว นี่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  ห้องก็มีแค่นี้เลย มา ถ้าใครอยากดูอีกก็ อ่ะ ต่อเลย นี่ก็คือห้องน้ำนะ เล็กมาก อ่ะ ไปแล้ว ไปห้องนอนก็อะไรประมาณนี้นะทุกคน นี่นี่นี่เราสร้างมาเองเลย ตู้เย็นก็เปิดปิดได้อะไรอย่างนี้ นั่นนั่นนั่นดูให้พอใจเลยนะ ยี่สิบห้าวันคริสต์มาส โอ้โห มา มา นี่ก็จะข้างในจะเป็นประมาณนี้ ข้างบนก็มีโซ่มีอะไรด้วย ก็คือนี่เลยนะทุกคน มีไก่ เราสร้างนานแล้ว เราไม่ค่อยมั่นใจว่าเราสร้างเองหรือเขาสร้างมาให้ในเกมเอง นี่ นี่เราก็สร้างเองนะทุกคน ใช่เปล่าไม่รู้ น่าจะใช่นั่นแหละ อันนี้ไม่ได้สร้างไม่มีอะไรเลย เยอะจังวะ ต้นคริสต์มาสเราสร้างขึ้นมาเองนะ มาไอดีต่อไปอย่างเร่งด่วน โอ้ย หมูกระทะอ่ะ อันนี้ก็เคยทำละครสั้นไปแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดคริสต์มาส นี่นี่ร้านหมูกระทะนี่ อ่ะ ก็ใกล้ๆกันเลยนะ สถานที่เลี้ยงเด็กเนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลซากุระ ที่จอดรถ โอเค ดู ชั้นวางรองเท้า ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ห้องครู ห้องนอนครู อ่ะ ประมาณนี้เลย ก็มีข้างบนด้วยนะ นี่นี่นี่ที่นอนเด็ก อ่ะ นี่ ข้างหลังก็มีแค่นี้เลยปะ ห้าตึกสูง ก็นี่ประมาณนี้เลยนะ เยอะเลย เยอะอยู่นะทุกคน มันไม่จำเป็นก็ได้แค่แบบ สวยๆพอ นี่ก็ร้านขายของสดเรา เนี่ยนะ โห มันบังนี่ไปหมดเลย เนี่ยเราก็เคยทำละครสั้นไปแล้วนะ นี่ รีวิว นี่ไงต้นไม้ร้อยเจ็ดสิบต้น น่ากลัวมาก ครบยัง โอเคไม่มีแล้วปะก็จบไปแล้วนะทุกคนกับการรีวิว ไอ ดี ของเรากันนะ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้า บ๊ายบาย